อ่าก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ทุกท่านเลยนะครับที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องเรานะครับก็ใครอยากมีโลโก้ช่องติดหลังชื่อแบบนี้เท่ๆนะครับก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับใครสนใจสมัครใต้คลิปเลยครับขอกราบขอบคุณทุกคนมากนะครับอ่าโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้ก็มีอีเวนต์จี้วาเลนไทน์เข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่ามีอะไรแจ่มๆให้เราทำนะไปเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับก็มี จี้เข้ามารู้สึกว่าจะห้าจี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูเวอร์ชันเต็มก่อนนะเวอร์ชันอัพเต็มอยู่ไหนนะครับดูซิน่าหาไหมนะครับ มีอะไรบ้างวะเนี่ย อ๋ออันอันนี้จี้เก่าโอเค ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็มีเวอร์ชันธรรมดา โอเคมาดูที่อันแรกก่อนเลยนะครับเป็น Dark โดนลูกอมนะครับวาเลนไทน์ skill ก็มีเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark นะครับโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์สร้าง landmark เพิ่มโอเคมาแสดงผลเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ มีเมืองผุดนะครับแล้วก็มีเมื่อตก landmark ของฉันหรือก่อสร้างโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งด่านตรวจอืม โอ้ยโดนด่านตรวจนะครับแล้วก็มีเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับใน turn ของฉันโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดในแถว โอ้ โอ้ยแต่ให้มา สี่สิบเองเหรอหูมันน่าจะให้มาสัก สี่ห้า เนี่ย อืม โอ้ย skill ดีนะแต่ทำไมมันให้มา สี่สิบอะนะครับเวอร์ชัน Dark แล้วนะเวอร์ชันธรรมดาเท่าไหร่วะ ห้าสิบ หกห้าโอ้โหสามห้า อืมถ้าใครจะทำนี้แนะนำไป Dark เลยนะโอ้โหแต่ Dark มันก็ยังให้มาแค่สี่สิบอะเดแต่มันมันก็พอเล่นได้ครับเอออันนี้ skill ดีนะ โดรนนะครับมีขังด้วยนะต่อมาเป็น Dark นะครับโดนเอ้ยไม่ใช่โดนโล่ซูเปอร์ลูกอมวาเลนไทน์นะครับแหมนะทุกโอกาสการทอยเต๋านะครับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาโลซูเปอร์อืมไม่แสดงผลเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ วิจิโลซูเปอร์เข้ามาอีกแล้วนะแล้วก็มีเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะย้ายทันทีนะครับ ภายในหกช่อง หน้านะครับหกช่องหน้าอย่างเดียวจากนั้นอัญเชิญฝ่ายตรงข้าม ทั้งหมดในระยะ ฮะอัญเชิญเหรอ อะไรคืออัญเชิญเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ปกติมันมันจะเป็น skill เรียกไม่ใช่เหรอทำไมนี้มันเขียนว่าอัญเชิญแปลผิดหรืออะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ ของฝ่ายตรงข้ามนะโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะยกเว้นข้ามทางสองครั้ง อ๋อเหมือนรถบัสใช่ปะ แต่ผมข้องใจไอ้ตรงอัญเชิญเนี่ยปกติมันจะเขียนว่าเรียกไม่ใช่เหรอ เท่าที่ผมไอ้นี่นะเดี๋ยวไปดูรถบัสดิ อ่ะรถบัส skill เดียวกันนะแต่ว่าเปลี่ยนแค่โล่ ขโมยการ์ดเป็นโล่นะครับอันนี้ขโมยการ์ดหกสิบนะ นี่เมื่อตกอะไรเนี่ยเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีหกช่องหน้านะครับเหมือนกันจากนั้นเรียกเนี่ยเห็นไหมมันเขียนจากนั้นเรียกฝ่ายตรงข้าม ทั้งหมดในระยะ มัน skill เดียวกันปะวะ อีกอันนึงเรียกอีกอันนึงอัญเชิญ แต่ไอ้ skill เรียกเนี่ยไอ้เนี่ยติดเนรเทศนะ ผมต้องมารอลุ้นว่าไอ้เนี่ยติดเนรเทศหรือเปล่า นะครับ มันเขียนว่าอัญเชิญอาจจะแปลผิดหรือยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอลุ้นนะ ถ้าย้ายแบบไม่ติดเนรเทศอันนี้โคตรดีนะครับ อันนี้มีใครอยากอยากเห็นไหมว่ามันติดหรือเปล่านะครับ ใครปิดมาลองแล้วบ้างนะ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ มีใครอยากเห็นไหม ถ้ามีใครอยากเห็นเดี๋ยวผมปิดมาลองให้นะครับ ว่ามันติดเนรเทศหรือเปล่านะ ขัดใจตรงมันเขียนว่าอัญเชิญนี่แหละนะครับ ต่อมาเป็นหมวกราชาที่ถูกเนรเทศวาเลนไทน์นะครับ Dark อ๋อ อันนี้เป็น skill เดิมนะครับ หมวกเนรเทศก็มีคุมเต๋านะห้าสิบห้าเพิ่มสิบห้าใช้คุกกี้นะครับ มีป้องกันย้ายสองครั้งแปดห้านะครับ แล้วก็มีเนรเทศแปดสาม สองครั้งนะครับ เวอร์ชันธรรมดาเป็นไง โอเคเว้ยเวอร์ชันธรรมดาก็พอเล่นได้อยู่นะ อันนี้เป็นหมวกเนรเทศ skill เดิมนะครับ skill ใหม่ก็น่าจะมีแค่สอง จี นี้นะครับ โดนวาเลนไทน์กับนี้ เพราะว่าอันนี้ก็บ้านเฮอริเคนนะครับ กุหลาบแค่เจ็ดสิบเองเวอร์ชัน Dark ดูดิ ไม่ค่อยน่าทำเลยนะครับ มีเตะมีขังคุก เอ้ยขังกันวิกนะครับ อันนี้ก็เป็นจรวดนะครับ จรวดทิ้งระเบิดมีปาระเบิดมี ยกเว้นแปดสิบแล้วก็มีเนรเทศ อืม อันนี้ก็ดูดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาหาจี้ใหม่กันดีไหม ไปไอโล่อัญเชิญน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าผมปิดมาลอง เดี๋ยวจะโพสต์ลงชุมชนนะว่ามันเป็นยังไงนะ แต่รอสักพักก็ได้นะ เผื่อเกมมันแก้ไข มันต่างกันปะว่าเรียกกับอัญเชิญนะ แต่ผมมีความรู้สึกว่าอัญเชิญมันจะไม่ติดในประเทศ แต่ต้องรอดูก่อนนะ ใครจะทำแนะนำอย่างที่ผมบอกนะครับ รอดูจี้ออกมาก่อนนะครับ หรือมีคนลองเล่นให้ดูก่อนคุณก็ไปหาทำตามนะครับ ถ้าคุณอยากได้นะ มาเดี๋ยววันนี้เรามาปิดก่อนนะครับ เปิดจี้ไปก่อน จี้ข้างล่าง มาวันนี้ เท่าไหร่ดีนะครับ สัก หมื่นห้าไป โอ้ยเราได้ อีโว มาด้วยนี่เมื่อกี้เนี่ย นะครับมีนี้มาด้วยและสองนี้ทำอะไรได้วะ เราได้อะไรมาอ๋อโอเค เป็นภารกิจนะครับ อ๋อนี่เราได้ไอ้วัตถุดิบนี้มาแล้วแต่มันไม่ขึ้นของอีเวนต์นะครับทำไมวะ เมื่อกี้รับของมันเป็น A ธรรมดานะครับ โอเคใช้เหมือนเดิม หก จี นะครับ จี เอส หก จี น่าทำอยู่นะพูดถึงอะ skill ใหม่จี้ใหม่นะครับแต่นี้ ไป dark นะครับอืมไป dark ดีกว่า ส่วนอันนี้เวอร์ชันธรรมดาผมก็มองว่ามันก็เล่นได้นะครับ ไอเนี้ยเปอร์เซ็นต์ก็พอเล่นได้อยู่นะ มันก็เล่นได้ทั้งสองแหละแล้วแล้วก็อันนี้ก็เวอร์ชันธรรมดาก็เล่นได้สำหรับคนงบน้อยอะนะ แต่เนี่ย ขังสามห้า อยากให้ไป dark จริงๆนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับพูดเยอะ นะใครอยากได้อะไรก็จัดกันได้เลยนะส่วนตัวผม ผมยังไง full set แล้วนะครับ ไม่ต้องการอะไรเพิ่มเท่าไหร่ไปสุ่มต่อ ไอจี้ใหม่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดมาลองให้ก็ได้นะครับไออันเชิญอ่ะนะว่ามันติดในเทศเปล่า มีความรู้สึกว่ามันอาจจะ อาจจะดีกว่าที่คิดหรือเปล่านะไปเฮ้ย A บวกมาแล้วหนึ่งนี่กล่องห้าสิบนะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนว่าเป็นไงเดี๋ยวลงชุมชนให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงเย็นผมไม่ค่อยว่างนะ แต่ ไอ ดี เนี่ยจะทำหมวกในประเทศให้แชร์มินก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปทำอีก ไอ ดี หนึ่งไปลองนะ อันนี้ทำหมวกในประเทศก่อน โอเคเฮ้ยห้าสิบเอาว่ะ มาแล้วสองนะครับ A บวกอะ เปิดแบบห้าสิบ หืม อ่ะผมเปิดแบบอันนี้เลยแล้วกันขี้เกียจกดนะครับ ใครปิดไปเท่าไหร่อย่าลืมมาพูดคุยกันด้วยครับและถ้าใครปิดไอโล่อัญเชิญไปแล้วอ่ะ ฝากคอมเมนต์ <laughs> คอมเมนต์ก็ได้นะว่าลองเล่นแล้วเป็นไงนะมันติดเนเทศหรือเปล่าหรือมันเป็นยังไงนะครับมันพิเศษกว่าแบบเดิมตรงไหนหรือว่ามันเป็น skill เดิมแค่เกมมันเขียนผิดหรือแปลผิดนะครับ ผมก็ข้องใจเหมือนกันนะปกติมันจะเขียนว่าเรียกฝ่ายตรงข้ามนะครับ อันนี้เป็นอัญเชิญโอ้ ใช้คำดูดีนะใช้อัญเชิญฝ่ายตรงข้ามนะครับ แต่ต้องมาดูว่า skill จริงมันเป็นยังไงนะ ช่วงแรกเกมก็จะ bug ๆหน่อยนะครับ เป็นเรื่องปกติที่เราชินกัน อ่ะเฮ้ยเริ่มเงียบแล้ว ชิบหาย เฮ้ยอ๋อกล่องเต็ม ลองแบบร้อยบ้างนะครับ โอเคแบบร้อยมาแล้วหนึ่งนะครับ เฮ้ยแบบร้อยก็มาเหมือนกันนะเนี่ย มาเดียวอ่ะ กล่องแสงตั้งเยอะ เฮ้ย จะเอาเพชรไปทำที่อื่นอยู่แล้วเนี่ยโอ้โห พอแล้วกล่องร้อยนะครับ มากล่องห้าสิบต่อนะครับ เปิดสลับไปสลับมาแบบนี้แหละเทคนิคเรานะโอเคกล่องห้าสิบมาเหมือนกันว่ะ ขาดอีกเท่าไหร่วะ แปดชิ้นปะ เยอะจัดเลยอะ อือหือ เออมามามา อืมออกดีเหมือนกันนะเนี่ย A บวกเนี่ย ได้เท่าไหร่แล้ววะ เฮ้ยเมื่อกี้กดผิดมือลั่นนะครับไปกดออกโปรแกรมโถ่เอ้ยมาได้เท่าไหร่แล้ว โอเคห้าขาดอีก หกเจ็ดดิ ใช้สิบสองนะครับ ต่อ เจ็ดชิ้นสู้ตาย skill รอบเนี้ยดูดีอยู่นะครับอืมแต่ ใครชอบอะไรก็ไปจัดกันนะครับ มันดีกันหมดนั่นแหละมันเป็นสาม skill นะ อ้าว A บวกเริ่มไม่มาแล้วอะ เดี๋ยวเราสับไปสุ่มกล่อง ร้อยอยู่ไหนวะ โอ้โห A บวก มาได้แล้วขาดอีกตั้งเจ็ด เจ็ดชิ้นนะครับเยอะ โอ้โหไม่มา สุ่มห้าสิบเนี่ยแหละนะครับเพชรหมดเพชรหมดช้าดี ใครทำเว้นก็เหมือนเดิมครับ หมื่นห้าพันขึ้นไปนะ อย่างน้อยปิดจี้ธรรมดาได้นะครับ ถ้าคุณไม่ซวยอะนะ โอเค อีกหกนะครับครึ่งทางแล้ว เราหมดไปประมาณ หกพัน ป่ะวะที่แรกมี สองหมื่นเจ็ดพัน ใช่ป่ะ หกพัน มาครึ่งทาง พันละอันก็โอเคอยู่นะพันละอันนะครับ พันละอันเบ็ดเสร็จมันก็ หมื่นสองพัน เองนะก็ถือว่าดวงดีอยู่นะครับ อ่ามาอีกห้า อ้าวอีกสี่โอ้โหกล่องห้าสิบอย่างมาครับ อีกสี่อีกสี่ จี้วาเลนไทน์นะครับ ถ้าอัปเกรดเป็น dark เนี่ยสามารถเอาไปทำ อีโว ได้เท่าที่ผมเดานะเพราะว่ามันเป็นเป็น dark ไง นะครับวาเลนไทน์ dark dark วาเลนไทน์ น่าจะทำ อีโว ได้นะครับ มาอีกสี่สู้ตาย ผมยังไม่เคยปิดต่ำกว่าหมื่นเลยจี้อะนะครับ ถูกถูกนี่ก็คือหมื่นหมื่นเอ็ดนะครับประมาณเนี้ยถูกสุดของผมแล้ว ยังไม่เคยปิดแบบเจ็ดแปดพันนะ หกเจ็ดพันอะไรเงี้ย อือหือ กล่องแสงไม่ออกเลยอะ ออกยากจังวะ อ่ะร้อยสุดท้าย ไม่ออก เหลือสองหมื่น อีกสี่ชิ้นนะครับ เราได้ โอ้ ถ้าปิดอันนี้จะได้วัตถุดิบ โอ้โห มันจะคุ้มเหรอวะ มันไม่ค่อยคุ้มเลยอะ มาต่อ ห้าสิบนี่แหละ เราเชื่อใจใน ห้าสิบ ใครเอาจี้ไปเล่นกับตัวอะไรก็อย่าลืมมาพูดคุยกันนะ เพื่อเป็นไอเดียให้กันนะครับ คือบางทีผมก็คิดเซตไม่ทันเนี่ย เออ นึกไม่ถึงว่ามันมีเซตนี้ด้วยอะไรเงี้ย เอาไปเล่นกับตัวไหน work ตัวไหนโหดก็มาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ แต่เดี๋ยวปิดจี้ใหม่มาลองให้นะครับ เกมมันยิ่งแบบ ชอบเกรียนผู้เล่นอยู่นะ เออ แบบเขียน skill มาไม่ตรงปกนะ เหมือนไอ้จี้ดูดไอ้นั่นน่ะ ไอ้ยกเว้นค่าผ่านทางน่ะ แม่งโคตรไม่ตรงปกนะครับ โอ้โห ไอ้เราก็นึกว่ามันเป็นยกเว้นแบบใหม่นะครับ ยกเว้นแบบเดิมนี่แหละ มันแค่มันเขียนคนละอย่างนะ อีกสามชิ้น จะหมดหมื่นหนึ่งแล้วลูก อย่าเกินหมื่นได้ไหม อือหือ อ่ะสลับไปร้อยบ้างดีกว่า <laughs> เงียบจัดเลย โอเค อันนี้ก็เงียบเหมือนกัน แค่กล่องแสงเยอะขึ้น โอ้โห กล่องแสงห้ากล่องยังไม่ได้อะ กลับไปที่ห้าสิบ เลยหมื่นเหมือนเดิมนะครับ ช่องเราเป็นอะไรที่แบบ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ เรื่องความซวยอะไรพวกเนี้ยนะครับ บี ล้วน บี ล้วนเลย โอเค เดี๋ยวไปขายจี้ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเต็มรอบนี้ไปขายจี้ก่อน ผมขี้เกียจกดทีละแต้มนะครับปวดมือนะ โอเค ขาดเท่าไหร่วะเดี๋ยวไปขายจี้ก่อน โอเคขาดอีกสองเดี๋ยวไปขายจี้ก่อนเดี๋ยวอ่ามาแล้วมาต่อกันดีกว่านะขาดอีกสองชิ้น จัดไปเฮ้ยมีร้านค้าขายเดี๋ยวท้ายคลิปค่อยมาบ่นกันนะครับสุ่มก่อน เดี๋ยวท้ายคลิปเรามาหาดูอะไรดีกว่านะครับ ร้านค้ามีอะไรน่าซื้อ มาอีกสองชิ้นจัดไป อืม อีกชิ้นเดียว มาไม่ถึงหมื่นเอ็ดจะดีมากสวย หมื่นเอ็ด ประมาณหมื่นหมื่นเอ็ดนะครับ หมื่นเอ็ดประมาณนี้นะเราก็ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอดู <laughs> อันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปปิดมาลองให้ดูนะครับแต่อันนี้จะปิดหมวกในประเทศก่อนเดี๋ยวผมไปทำอีก ไอ ดี หนึ่งสำหรับไอ้จี้อัญเชิญนะครับ ถ้ามัน skill เดิมแต่ว่าเปลี่ยนแค่คำ เปลี่ยนแค่คำนี้จะแบบโคตรแย่เลยนะ นะครับ อ่าอันนี้เราปิดหมวกในประเทศมาก่อนแล้วกันนะไปปิดมาก่อน โอเค มาเดี๋ยวมาดูร้านค้าที่มีอะไรมาขายนะครับ อ๋ออันนี้เป็น S เหรออุ้ย S นี่ใช่ตัวนี้ป่าวะแป๊บหนึ่ง อันเดียวกันปะ ไปไหนแล้ว อ๋อไม่ใช่คนละอันกัน ชิบหาย อ่ะอันนี้ได้แล้ว โอ้โหแล้วได้ A บวกมา มันอยากให้เราทำต่อแน่เลยนะแต่เราพักก่อนดีกว่า ไปดูร้านค้าแป๊บหนึ่ง อืม ช็อกโกแลตนี่เอาไว้ทำอะไรวะ มี อีโว มาขายนะครับ โอ้แล้วก็ได้กล่องสุ่ม dark นะครับ โอ้แพงจังวะขายอะไรเนี่ย มันคือออฟอะไรมันขายแพงจังโอเคมี dark ไม่ทำนะถ้าใครไม่อยากเสียเพชรนะ โอ้โห นี่ไง ไอ้ที่ไม่ตรงปกที่เราพูดถึงเนี่ยมันเอากลับมาขายดูราคา โอ้โหหุย อันนี้อยากได้มากนะครับแต่ว่า แพงนะครับ จะมาเวอร์ชัน dark มันเนี่ยรอทำอยู่นะไอเนี่ย นกทะเลทรายนะครับ มีออฟมาขายนะครับ ออฟตึงๆมีอะไรอีกแค่นี้นะครับ โอเคไม่มีอะไรร้านค้าโคตรเยอะเลยนะใครชอบอะไรก็ไปจัดกันได้นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับจี้ก็ไม่มีอะไรจี้แนะนำมากนะมันมีจี้ใหม่ มาสองจี้นะครับอันนี้ต้องไป หาลือกันนะครับว่าจะเอาไปเล่นกับอะไรไอ้สองจี้เนี่ยส่วนพวกนี้มันก็เป็นจี้เก่าที่มีอยู่แล้วนะแค่เปลี่ยนโมเดลนะไอ้หมวกเนรเทศนะไอ้จรวดนะครับเนี่ยเห็นไหมจรวดทิ้งระเบิดกับบ้านเฮอริเคนนะครับ บ้านเฮอริเคนไอ้เวอร์ชันธรรมดากุหลาบก็เจ็ดสิบเวอร์ชัน dark ก็เจ็ดสิบผมมองว่าไม่น่าทำเลยนะครับเออ แล้วมันก็เล่นกับหาตัวเล่นยากด้วยนะมันเตะอันเนี้ยเล่นกับพระก็อาจจะได้แหละใช้ อะไรนะใช้ step เตะทำลายโล่แล้วก็ย้ายนักอัญเชิญนะครับก็ใช้ได้นะแต่ว่า ใช้ได้น้อยตัวมากนะไอจีเนี่ยแล้วก็เปอร์เซ็นต์ไม่น่าพอใจเลยนะครับ แล้วก็จรวดทิ้งระเบิด อยู่ไหนวะจรวดทิ้งระเบิด อ๋อมันต้องอัพเป็นไอ้นี่เท่านั้นเหรอ อ๋อจรวดทิ้งระเบิดต้องไปปิดจี้นี้มาก่อนนะครับ อืมอันนี้สวยดีผมชอบอันนี้ว่ะ เป็นปืนใหญ่นะครับ เป็น skill ทิ้งระเบิดมีการตายนะอันเนี้ย น่าทำนะครับมี มีการตายมีเนรเทศแล้วก็มีปาระเบิดเป็นจี้ที่ป่วนดีนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับเราบ่นท้ายคลิปแค่นี้นะเดี๋ยวผมไปปิดมาลองให้ไอจี้เนี่ย ว่ามันอัญเชิญหรือมันอะไรนะครับ ไอจี้ใหม่ เดี๋ยวมาลองให้หรือไม่เดี๋ยวผมลงชุมชนไว้ถ้าผมลองเสร็จนะครับอืมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แต่ใครทำมาลองแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์นะครับว่า skill มันเป็นยังไงนะใช้ skill เดิมไหมนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย